เบิ่งเขาเจ้ามารับพี่น้องเขาเจ้า ปีใหม่ ปีใหม่เขาเจ้ามารับพี่น้องเขาเจ้า คนเต็มมารับพี่น้อง คนมาท่ารับพี่น้องนะ พระแม่ธรณีบีบมวยผมมังกรมหามงคล ประติมากรรมเทียนเนาะเนาะ อันนี้สนามบิน นานาชาติอุบลราชธานีนะครับ สนามบินอุบล วันนี้เป็นวันที่ 29 ธันวา 67 เนาะ กำลังมาแต่กรุงเทพกลับบ้าน ลงเครื่องตะกี้เวียดเจ็ต อุบลนี่มันแม่นนานาชาติบ่วะ นัดกันกับพี่น้อง นัดกันกับลูกอยู่ชมจันทร์สะพานมูลอุบล กินข้าวแลงนะ ตอนนี้พวกลูกกับพวกเอื้อยยังอยู่อันนี้อยู่ อยู่พิบูล หาเข้าห้องน้ำก่อน เขาเจ้ามารับพี่น้องกันหลายนะครับ โอเคครับผม อันนี้แหละเข้าห้องน้ำ เอ๊ะ เฒ่านี่คือคุ้นแท้น้อ เอ๊ะ เฒ่านี่เป็นไผวะ คือคุ้นแฮงเลยวะ
การบินไทยเบอร์ 7 แอร์ไปถึงบินไทยของสองท่าน บินไทยของสองท่าน ซึ่งจองทางเบอร์ท่าอากาศยาน
เอ๊ะ เฒ่าพ่อใหญ่นี่เป็นไผวะ คุ้นแฮง
ผู้โดยสารที่เดินทางกับผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ
นึกหน้าลาวบ่ออก ลาวเป็นไผเนาะ
ต้องออกหมายเลข 5 ครับ
ชื่อบักลือ
บักลือ บักลือ
เออ บักลือ <laughs> ลือ สัญญาผิวทอง
บ่เป็นหมู่กันบ่
ครับผม อยู่นำกัน อยู่นำกันแต่ก่อน ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ
บักลือดี
ครับผม
รถด้านบางแง่
แม่นครับ เออ เกษียณเดือนใดก็ครับ
เกษียณวางปีวางหัน เขามีเบอร์บักลืออยู่
อ๋อ บ่ครับ กะสิมีไผก่อไอ้ แล้วก็หัวหน้าแดนนั่นชื่อหยังก็ครับ แล้วก็
เดือน 3 บ่
บ่ เดือน 4 เดือนฝึกอาชีพ เดือน 7 นะครับ
เดือน 7
แล้วก็ฝึกอาชีพ
เดือน 7 ประเทือง
เออ ประเทือง แล้วก็เกษียณแล้วบ่ครับ
เกษียณก่อนเฮาสอง
แล้วก็ป๋าใดนอ ป๊า
ไปไสนี่
ผมมาจากกรุงเทพฯครับ
บ่ โอ้ สิเมือบ้าน
ครับผม ครับ ครับ
บอกเลยเด้อ
ครับผม สบายดีตัวครับ
สบายดี สบายดี
ครับ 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 สวัสดีครับ ครับผม ครับ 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 โอ้ หัวหน้ายุทธนา หัวหน้าฝ่ายฝึก เราอยู่เรือนจำอุบล เอาละ เรามาส่งพี่น้องเรา เมืองไทยไปให้เสี่ยลือ โอเคครับผม โอเค โอเคครับ